ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเราประหยัดพลังงานลงไปได้หลายล้านบาท คิดค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทที่เราประหยัดได้ เซ็นทรัลโคราชของเราเป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน เรามีคอนเซปต์ที่จะต้องการเป็น Center of Life ของชาวโคราช เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องชาวโคราชครับ เซ็นทรัลทุกๆสาขานะครับ เราจะนำวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้ามาผนวก แล้วก็สื่อสารให้กับในท้องถิ่นได้ทราบ ของเราเนี่ยเราเลือกดอกสเลเต เป็นตัวโครงสร้างรอบๆอาคาร ถ้าสังเกตจะมองเห็นว่าตัวโครงสร้างอาคารเนี่ยจะเป็นกลีบดอกไม้ ซึ่งเป็นกลีบดอกสเลเตของชาวโคราชครับ ในส่วนเซ็นทรัลโคราชของเรานะครับ แนวคิดการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่การออกแบบในตัวอาคารนะครับให้เป็น Green Building ตัวอาคารของเราเนี่ยเราจะใช้กระจกน้อยที่สุด ดาดฟ้าของเราจะมีกระจกแค่ส่วนเดียว ซึ่งเป็นกระจก Low E เป็นกระจกที่ประหยัดพลังงานและลดความร้อนเข้าสู่ตัวอาคารได้ด้วย ท่านก็จะเห็นบรรยากาศในช่วงกลางวันนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยแสงอาทิตย์ก็จะ ไม่สามารถแผ่ความร้อนเข้ามาได้ แต่ว่าแสงสว่างยังเข้ามาได้ปกติทำให้ช่วยประหยัดพลังงานหลอดไฟที่ใช้บริเวณรอบๆนี้ได้เยอะเลยครับ ผมก็จะพามาดู solar rooftop นะครับ ในส่วนที่เราประหยัดพลังงานนะครับ รวมแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการประหยัดน้ำ เราทำระบบ Water Recycle นะครับ Capacity ห้าร้อย คิวต่อวันที่จะสามารถทำได้ โดยการนำน้ำที่ได้จากการ Recycle นะครับ ไปใช้กับในส่วนของ Cooling Tower Chiller Plant เป็น Chiller ประสิทธิภาพสูง แล้วก็เราติดตั้ง Chiller เป็น วี เอส ดี Chiller ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีที่เป็น วี เอส ดี นะครับจะเป็นเทคโนโลยีที่ลดความถี่ของพวกปั๊มและมอเตอร์ต่างๆ จะช่วยลดพลังงานได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ การออกแบบอาคารลานจอดรถเพื่อบังแดดที่จะเข้าสู่ตัวอาคาร ตัวอาคารลานจอดรถของเราเองเนี่ยอยู่ทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก โดยออกแบบให้ตัวอาคารหันทางทิศเหนือและทิศใต้นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงแสงที่ปะทะกับตัวอาคารครับ ความสำเร็จของพวกเรานะครับก็ต้องเกิดจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นจากผู้บริหารนะครับที่ใส่ใจแล้วก็มองเห็น แล้วก็ความร่วมมือของเพื่อนๆพนักงานทุกๆคนที่ได้ร่วมกันนะครับอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะร่วมกันอนุรักษ์พลังงานอย่างเต็มที่ครับ ผลประหยัดด้านพลังงานของเรานะครับก็ประหยัดพลังงานได้เนี่ยไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากที่ผ่านๆมานะทุกๆปีนะครับที่ค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทที่เราประหยัดได้ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเราประหยัดพลังงานลงไปได้หลายล้านบาทซึ่งเป็นผลการประหยัดที่เราพึงพอใจได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเราเองเนี่ยเราก็มีเป้าหมายที่เหนือกว่านั้นคือเราต้องการประหยัดพลังงานให้ได้คุ้มค่าที่สุดนะครับซึ่งก็คงต้องหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมใช้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ให้ความรู้ทีมงานตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่าที่สุดครับ Thailand Energy Award เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นเราให้ในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานนะครับและเราได้รางวัลสูงสุดนี้ก็คือ อาเซียน Energy Award เป็นความภาคภูมิใจอย่างมากที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับที่ได้รับรางวัลนี้ครับ ฝากถึงผู้ประกอบการทุกๆท่านนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานเป็นเรื่องของเราทุกๆคนที่จะช่วยกันเพื่อจะให้โลกใบนี้เนี่ยอยู่ต่อไปได้อีกยาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับหันมาอนุรักษ์พลังงานร่วมกันนะครับ